สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๋วนิวทอยนะคะขนมแปลกๆจากอเมริกามาอีกแล้วค่ะ ข้างนี้ค่ะ เป็นลูกอมอยู่ข้างในนะคะ แล้วกล่องกระป๋องก็เป็นเหมือนน้ำมะนาวเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
น้ำอัดลมค่ะ
น้ำอัดลมนะคะ ราคาก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ กระป๋องนี้นะคะก็จะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมค่ะ ข้างในก็จะมีลูกอมนะคะเขย่าแล้วได้ยินเสียงค่ะ หนึ่งจุดห้าเก้า เหรียญนะคะ แกะเลยนะคะเอานิ้วทิ่มลงไปค่ะ ดูก่อนนะคะอ๋ออันนี้รสโคลานะคะแต่ว่ารสโค้กค่ะนี่นะคะ ออกมาแล้วหนึ่งเม็ด แบบนี้นะคะ
เปรี้ยวไหมคะ
ก็ซ่าๆเหมือนของจริงเลยค่ะ ก็เปรี้ยวนิดนึงค่ะ แต่ไม่เปรี้ยวมากกับนายยีอย่างนี้นะคะ คือถ้าเกิดพูดไม่ชัดนะคะ ยังสงสัยนะคะก็ลองมาอมอมดูค่ะ ตอนนี้มันซ่าๆเหมือนของจริงเลย
อร่อยไหม
เปรี้ยวค่ะ มั่งค่ะ เออค่ะซ่าๆเหมือนกันค่ะ ต่อไปชิมมะนาวนะคะ ออกมาแล้วค่ะ กินเข้าไปเลย ซ่าเหมือนกันทุกอันค่ะ และสีขาวเหมือนกันค่ะ อมเลยนะคะ องุ่นอร่อยสุดค่ะ
อ๋อจริงเหรอฮะ แต่ซ่าทุกอันเลยใช่ไหมคะ
ก็แบบอันค่ะ แล้วก็องุ่นซ่าหน่อยสุดเลย ลาไปก่อนนะคะกับโลกอมน้ำอัดลมค่ะ
ยี่ห้ออะไรคะเด็กจิ๋วคะ
คิสมาเนียนะคะ
work ไหมคะอันนี้
ว่างเหมือนกันค่ะ work work ค่ะ บ๊ายบายนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ